พอดีไปเปิดเจอใน TikTok มาครับ เป็นเกมแมวครับ บทเพลง ป๊อปแคท ครับ เนี่ย เป็นแมวร้องเพลงนะครับ ผมไปดูเขาเล่นแล้วก็เอ้ยสนุกดีอ่ะ เนี่ย มันก็จะมีการซื้อแมวอะไรด้วย ซื้อแมว แล้วก็มีเพลงให้เลือกครับ มันจะเป็นเกมแมวกินไอศครีมครับ พอมันกินไอศครีมช่วงมันอ้าปากมันก็จะร้องเพลงไปด้วย นี่ ผมลองโหลดมาเล่นแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ ใครจะโหลดเดี๋ยวไปดูลิงก์ใต้ล่างผมเลย นี่ เป็นรูปแมวอ้าปากอย่างนี้ กดปุ๊บ มันก็จะเปิดขึ้นมา แต่ว่ามันจะมีโฆษณาในเกมหน่อยนะ เมื่อกี้ผมลองเล่นไปสอง สองเพลงแล้ว สนุกนะนี่ คือมันจะมีแมวให้ด้วยกันสองตัวนะ จะเป็นแมวที่ร้องเพลงโทนเสียงสูงและเสียงต่ำ นี่ตอนนี้มันบอกว่า let X นี่มันบอกให้เลือกเพลงครับ ตอนนี้จริงๆผมเล่นผ่านไปแล้ว เกมแรก เราเอาเนี่ย มีเพลงเยอะแยะเลยนะ เนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเพลง นี่ครับ เอาเพลงแรกเลยนะ อันเนี้ยน่าจะคนเล่นเยอะสุดอะเพลงนี้ เอานี่ก่อนนะ ดูนะ มันจะเป็นการเลื่อนซ้ายขวานะครับ เห็นไหมเลื่อน เลื่อนแมวขวาซ้ายขวา นี่ ปึ๊บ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  นี่ แล้วมันก็จะแดกไอติม <laughs> เฮ้ย <laughs> มันก็ มันก็เล่นยากอยู่นะ ถือว่ายากอยู่นะ เพราะว่ามันต้อง control แมวทั้งสองตัวเลย เป็นไง อือหือ ดีนะผมเก่ง เนี่ย แหม อู้เกือบเกือบเกือบ ว้าครับตาย นี่ครับ แต่ถ้าไอศครีมร่วงไปสักอันหนึ่งมันก็จบเลย นี่แมวร้องไห้เลยครับ แล้วมันก็จะมีโฆษณาขึ้น เดี๋ยว รอโฆษณามันหายไปก่อน โอ้โห โฆษณาปิดยังไงวะนะ ไม่เล่นครับโฆษณา เอาใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงกันบ้างนะ ผมเพิ่งเล่นไปนี่ได้ดาวเดียวเอง เราเปลี่ยนเพลงครับ นี่เพลงมันมีให้เลือกเยอะเลย แต่ว่าเปลี่ยนแมวเป็นยังไงวะ ตอนนี้มันเหลือดาวอยู่สี่ดวงนะ ถ้าจะเล่นได้อีกแค่สี่ครั้ง ลองหาเพลงมั่วๆก่อน แต่ว่ามันจะเป็นเพลงฝรั่งนะ เอาเพลงอะไรดี อันนี้แล้วกัน เพลงอะไรก็ไม่รู้ เอามาให้ดูวิดีโอก่อนที่จะเล่นเลย เดี๋ยวลองมั่วก่อน เดี๋ยวหาเพลงก่อน อันนี้กันนะ เราเพลงนี้มาครับ เดี๋ยวมันมีโฆษณาหน่อยครับ อ่ะ เล่นไม่ได้เลย พีทรอ โหลดวิดีโอโฆษณามันบอกอยู่ วิดีโอไม่ขึ้นวะ อะไรของมันวะ เอาเปลี่ยนเลยแล้วกัน อันนี้แล้วกันนะ มันยากตรง control แมวสองตัวนี่แหละ เป็นไง ถ้ามัน control ตัวเดียวก็ไม่น่าจะยากนะ นี่มัน control สองตัว อืม อันนี้เพลงนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ นี่นั่นเป็นงานอยู่ ถือว่าเล่นยากอยู่นะ กดดันอยู่ กดดันอยู่ <laughs> เกือบไม่รอด โอ้ย ต้องอยู่ตรงกลางๆครับ นี่ สามดาวแน่นอน โฆษณาใหม่ก็ นี่ เฮ้ย แมวจะครบตัวแล้วครับ อันลอก โอ้โห โฆษณาเยอะจริงๆเลย มาต่อครับ โฆษณาเยอะจริงๆครับ เปลี่ยนเพลงละ <laughs>
แมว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 เงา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 แมว แมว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 เงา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 แมว
ดู แมวกินไอติม
แมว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 เงา
มันร้องว่าแมวนะ อู้ โอ้โห นี่ว่ามันยากครับ พอ control สองตัว เนาะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ เราลองโหลดเล่นกันดูนะ สนุกดีเหมือนกัน ไปละ โฆษณาเยอะเกิน สวัสดี